สวัสดีค่ะ AP Tarot by MukMuay นะคะ วันนี้มาโดยคลิปสั้นๆอีกแล้ว random นะคะ หลังจากที่ไม่ได้คุยกันนะคะ เขา คิดและรู้สึกยังไงกับคุณ หลังจากที่ห่างหายไม่ได้คุยกันนะคะ อาจจะเป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือชัดเจน แต่ว่าห่างหายกันไปละ ห่างเหินในความสัมพันธ์นะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ โอเค เขามองว่าโชคชะตานะคะ <laughs> เขามองว่าคุณอาจจะไป มองหาเป้าหมายหรือไปทำเป้าหมายไปทำความฝันนะคะ ไปไขว่คว้านะคะ แล้วก็ มีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ เขามองว่าความสัมพันธ์นี้ คุณกำลัง เปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างหนักนะคะ เปลี่ยนแปลงไปเพราะว่าคุณอยากเปลี่ยนก็ได้นะ หรือเขามองว่ามันเป็นโชคชะตานะคะ ก็ไม่ได้มอง เขามองว่าคุณเป็นคนมุ่งมั่นนะคะ แล้วก็ มีความพยายามที่จะชนะเป้าหมายให้สำเร็จ แล้วคุณก็ทำได้จริงด้วย เพราะคุณเป็นคนมีความสามารถนะคะ เป็นคนฉลาด เป็นคนเก่งนะคะ หยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จ อันนี้คือสิ่งที่เขาคิดและเขามองนะคะ เป็น Magician ขึ้นมา แล้วก็คุณได้ Queen of Wands ด้วยนะ Queen of Wands Six of Wands นะคะ Temperance เป็นการเริ่มต้นที่ดี เขามองว่าคุณอยู่ในจุดที่ มั่นคงนะคะ ในเรื่องของการงาน และก็คุณอาจจะมีการเดินทางบ่อยนะคะ เขามองว่าคุณอาจจะเจออุปสรรคปัญหาอะไรมากมายนะคะ แบกรับภาระปัญหาต่างๆ แต่คุณอาจจะไม่เคยบอกเขา นะคะ แล้วก็อยู่ในจุดที่ตอนนี้คุณมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ข้อที่เขาคิดอีกอย่างคือคุณอาจจะยึดติดอีโก้มากเกินไปนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ เขามองว่าคุณกำลังมองหาวิ่งไล่ล่าอนาคตนะคะ มองไปข้างหน้ามองอนาคตของตัวเองนะคะ ในเรื่องของการใช้ชีวิตและการงานนะคะ นี่คือสิ่งที่เขามอง เขามองว่าคุณอาจจะช่วงนี้อาจจะธรรมะธรรมโมหรือว่าเข้าหา สิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรมก็ได้นะคะ นี่คือสิ่งที่เขามอง เขามองว่าความสัมพันธ์นี้ยากเย็นอุปสรรคปัญหา คุณกับเขาอาจจะอยู่ไกลกันก็ได้นะคะ นี่คือสิ่งที่เขามองและเป็นอุปสรรคปัญหาที่ค่อนข้าง ที่อาจจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไม่มีการพูดการคุยหรือเงียบหายจากกันไป นะคะ เขาว่าอยากติดต่อคุณมานะคะ ด้วยความที่คุณตอนนี้อาจจะอยู่ในจุดที่โดดเด่นนะคะ ในสายตาเขาคุณยังเป็นเดอะสตาร์นะคะ บางครั้งเนี่ยเขาก็มองว่าคุณ อาจจะ มีกำแพงนะคะกับเขาหรือว่ามีกำแพงกับเขาไปแล้วก็ได้นะคะเนี่ยมันเป็นไพ่8ดาบ ตรงนี้เข้ามาบล็อกมีการบล็อกมีการแบบ ปิดกั้นนะคะหรือคุณอาจจะไม่ได้ต้องการ คุณอาจจะมองเขาในแง่ร้ายนะคะ เขามีความรู้สึกว่าตอนนี้เขายิ่งคุณห่างยิ่งคุณไม่พูดไม่คุยแล้วก็ห่างเหินออกไปเนี่ยยิ่งทำให้เขาเสพติดคุณคลั่งไคล้คุณนะคะมีเดวิลขึ้นมาด้วยนะคะ ยังไงแล้วนะเขาก็ยังมองคุณเป็นคนในครอบครัวอยู่ดีนะคะคนคนนี้ ต่อให้คุณจะนิ่งใส่เขาไม่ได้พูดได้คุยกันเขายังอยากที่จะ ลงทุนในความสัมพันธ์นี้จนไปถึง การแต่งงานนะคะเนี่ย10ถ้วยนะคะ คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุลมหรือเปล่าเมถุนตุลกุม แต่คุณอาจจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่จะ เนี่ยเขาอยากมาหยิบยื่น ความรักเหมือนเดิมความรู้สึกของเขาไม่ได้เปลี่ยนไปนะคะเพียงแต่อาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณสองคนไม่ได้พูดกันอย่างที่บอกรายละเอียดนะคะต่างคนต่างหันไปโฟกัสการทำงาน เขาก็มองรู้สึกว่าคุณตอนนี้คุณทำงานหนักมากนะแล้วก็แบกรับภาระแล้วก็ขยันทำงานแล้วก็มองหาแต่ ธุรกิจการงานและความมั่นคงใหม่ๆมาตลอดทั้งงานเสริมทั้งงานหลักนะคะเขามองว่าคุณ นะ คนที่คุณมาถามถึงนี่อาจจะเป็นพลังงานเก่าๆไปแล้วนะคะมีการปล่อยกัน ไม่ได้มีการ โฟกัสที่กันมากสักเท่าไหร่มีการเริ่มต้นต่างคนต่างอาจจะปล่อยกันเป็นหรือไม่ได้ควบคุมความสัมพันธ์นี้นะคะความสัมพันธ์นี้ อาจจะปล่อยกันเป็นอิสระมีความเนี่ยมันเป็นไพ่ของคนเก่าแล้วก็ The Fool นะคะ เขาเสียใจและเขาผิดหวังเหมือนกันในความสัมพันธ์นี้ที่ไม่ได้พูดได้คุยกันนะ อาจจะเป็นพลังงานคนเก่านะที่พยายามจะกลับเข้ามาแล้วเขาก็พยายามจะวนเวียนในชีวิตคุณแล้วตอนนี้เขาก็วนเวียนอยู่ แหมอยากจะมาหยิบยื่นแต่ดูทรงแล้วคุณจะเอาไหม ดูแล้ว คนคนนี้มีความเป็นเด็กในตัวสูงนะคะและมีอายุน้อยแตกต่างจากคุณคุณน่าจะรู้นิสัยคนคนนี้ดีนะคะ คุณก็เลยพยายามบล็อกแล้วก็ปิดกั้นไม่ต้องการความรักครั้งนี้อีกนะคะ อันนี้อาจจะเป็นพลังงานของคนเก่าๆนะคะสำหรับแรนดอมของใครที่ยังไม่ลืมแฟนเก่านะ มันเป็นพลังงานคนเก่าทั้งนั้นเลยนะคะที่ขึ้นมา ชัดเจนนะคะว่าคุณไม่ได้อยาก สร้างครอบครัวกับเขานะ เพราะคนคนนี้เคยทำอะไรไว้ค่อนข้างเยอะกลับมาก็เพื่อมันไม่ได้เป็นพลังงานที่ดีเขากลับมาเพราะว่าเขาเห็นว่าคุณสำเร็จนะคะ มีเป้าหมายชัดเจนว่าเหมือนแบบถ้าอยู่กับคุณคุณประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยเขาก็จะได้ประสบความสำเร็จไปด้วยแล้วเขาก็จะได้แบบ ชื่อเสียงเงินทองอะไรไปด้วยแล้วก็ได้ความมั่นคงคนคนนี้ก็ยังไม่เลิกนิสัยเดิมๆมี7ดาบนะคะแล้วก็3ถ้วยเหมือนเดิม ชอบนอกใจนอกกายเหมือนเดิม ถ้ารับกลับเข้ามาแล้วก็เป็นปัญหาเป็นพลังงาน Devil Death ขึ้นมาชัดเจนนะ เป็นพลังงานของคนเก่าที่จบกันไปแล้วนะ ความสัมพันธ์นี้ถ้ากลับไปอีกก็ไม่ยุติธรรมเหมือนเดิมนะคะ คุณจะไม่ได้รับความเท่าเทียมกัน คนคนนี้เขาเอาเปรียบแล้วก็เห็นแก่ตัว กับคุณ เนาะ คุณอาจจะตัดสินใจที่ บล็อกจบไม่คุย คุณรู้ว่าเขาแบบทำท่าจะกลับมา และคุณให้ความยุติธรรมกับตัวเองเรียบร้อยแล้ว Justice นะคะ แล้วก็มาโฟกัสที่ตัวเองและ ไพ่บล็อกชัดเจนนะคะ ยอมเหนื่อยคนเดียวดีกว่านะคะ แล้วก็คุณอาจจะนิ่งกับเขา และไม่อยากมีปัญหามีดราม่านะคะ โอเค มันทั้งจบทั้งพังอยู่แล้วนะคะ คุณเป็นคน ตัดสินใจเองนะคะ หรือตัวเขาเคยตัดสินใจ แต่จะวนกลับมา แต่คุณไม่เอาแล้วนะคะ Wheel of Fortune ไปข้างหน้าเลยนะคะ Nine of Wands คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุไฟหรือชาวธาตุดินได้นะคะ เป็นเด็กกว่าอายุน้อยกว่า ตอนนี้ความวิตกกังวลที่คุณจะไม่เอาเขาเนี่ยมันไปอยู่ที่เขาละ ราศีสิงห์เด่นนะคะ เขาพยายามจะมางอนงอคุณนะ อยากให้คุณให้โอกาส แต่รู้สึกว่าคุณจะไม่เอานะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุลมก็ได้นะคะ หมดสำรับเลย <laughs> ตอนนี้คุณโฟกัสที่ตัวเองแล้วมีความสุขมาก ต่อให้คุณไม่มีคู่อยู่โสดนะคะ คุณก็สำเร็จทั้งการงานการเงินนะคะ โอเค อันนี้คือความรู้สึกของคนที่เงียบหายไม่ได้คุยกันนะคะ รู้สึกว่าจะเน้นพลังงานเก่าๆ หรือพลังงานคนคุยที่ไม่ชัดเจน หรือเป็น third party อะไรได้หมดนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะ รับแต่พลังงานดีๆ แล้วหวังว่า จะ กด Subscribe เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้ หมอด้วยในช่องนี้นะคะ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะทำคลิปไม่ได้ต่อเนื่องกันมากนะคะ เพราะว่ามีหลายอย่างในชีวิตที่ต้องจัดการต้องโฟกัสนะคะ บ๊ายบาย เจอกันรักกันก็ กดแชร์กดไลค์ Subscribe นานๆนะคะ ขอบคุณทุกการกดติดตามนะคะ คุณจะได้ดูคลิปก่อนใครเสมอ แล้วก็เป็นคลิปดีๆ แปลกใหม่มาเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมีอีกมากมายหลากหลาย topic นะคะ ที่ให้คุณได้ร่วมสนุกกันนะคะ ขอให้มีความสุขและพบเจอความรักความสัมพันธ์ที่ดีตลอดไปนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ตอนนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ บ๊ายบาย